ครับพอแล้วครับ บ้านประมาณกองตา
โยรับ
บ้านประมาณกอง
เกือบเลยเนี่ยมันเทวเนี่ยมันเทว 48รูปมานุ่งฟอง นุ่งรูปมากอง
อย่า
นี่นะ
คือบ้านเริ่มนะบ้านทา48เลย
นี่กลาวะ
ไอ้มึงโผล่ก็น้องเลย
ครับทีนี้ครับ
เต็มแล้วครับเดี๋ยว รอสักครู่ครับกำลังจะออกตัว
70
มอด
70 70กอง70 80
ใบกอง ตรามกองมาตัน ดอลดี
ต้นถ้าพอเฮ้ยพอเฮ้ยมันไทย
เดี๋ยวมาดูตอนออกตัวครับ ทางนี้ยังไม่ได้ออกยังไม่ได้ มีรถออกนะครับ หน่อย ดินก็เปียกๆครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
เสริม
ชาวยูทูบทุกท่านครับ
ไม่ได้เสริม
อยู่กับช่องน้อยมันทุกเม็ดครับ เดี๋ยวมาดูตอนออกตัวครับ
จิกแค่บิ๊กเดย์ไหม
นี่นะ
ไม่เราคือโถ
มันตรากี่เรื่องตรา
โถ
มันตราเราโชกถ้าอย่างโชกเมียนได้มาไรเนาะ
เด็กเลยเฮ้ยโชว์ที่มาคือจบ เป็นบุกเกมไหม
ก็โชคเต็มเม่นโชค
อีตัวเดโนเซนจกเราโชกแต่บ้าน
เขตเด้มันที่จะเขต
ที่ก็ได้ชั่วสรอยเนาะ
ปีกี้เลยปีไกลปี
ก็ทำมากีบ
เรามุรู้แต่ลอยนะนะ เรามุรู้แต่ลอยต้นสกอตแต่
ก่อนเฮ้ย ม่วงรวมนะทีนี้
เอ๊ะมืออันแบบตัดนาที
งืมเด็ก
เริ่มใจ ดักนาเลยแต่บ้านเฮ้ยจี
เราเฮ้ยมวยจี คือมุนลอยจีนี่
แล้วที่เฮ้ย
นี่ทีเด็ก
จะปีไม้รุน เดี๋ยวมาดูเกียร์หนึ่งลูกกับเกียร์สองลูกออกตัวครับผมว่าไม่รอดหรอกต้องใช้คีบดันแน่นอนครับ โอ้ยตะเลียสันเดย์สำหรับ <laughs> อ่ะเต็มแล้วครับรัดสเตย์ บารุนเต้บารุน เต้บารุนเต้ ฮะอ๋อ เดี๋ยวเอาโยกล่ะ เอาโยกเธอคอนเทนต์ เดี๋ยวเคลียร์ทางออกก่อนครับนิดนึง คันนี้ก็ปีที่6แล้วครับ ที่ปีที่6ครับ รอสักครู่ครับเป็นเย็นๆครับ จันทิ้งวันเลิงเลยมุนปิงมุนไงดิ ปิงมุนงิดเองดิ เลิงเลยเต้นมุนเลย งิดเลยจอน งิด ถ้าตะเลยเต้นมุน เห็นเลย เดี๋ยวพามาดู ยางครับ <coughs> รถแบบนี้นี่ขับเคลื่อนเพลาเดียวนะครับไม่ได้ขับเคลื่อนสองเพลานะครับ อู้ ไม่ยางนี่เบนเลย ยางนี่เบนจะนับได้เลย นี่
ยังตามเลย
บาท
มันจะย้อน
มัน
จูนมัน
ข้างๆนี้ชอบใต้เฉย
เบนจะนับ <laughs> บาทดีดมาได้สูบยาวเลยนี่ หอมไม่น้อยจุกเลย
นู่นหัวจุก
อ๋อถ้าบัด <laughs> เครื่องไม่น้อยจุก
นี่เป็นปืนของเรา
มันปืนเลย
ดูมาดูยางคันนี้ครับ ยางคันนี้ก็100ครับไม่แบนเท่าไหร่ ผมเคยสูบ120ครับ ถามว่าแข็งไหมแข็งครับ แต่มันเปอร์เซ็นต์การที่จะระเบิดเนี่ยมันมีมากครับ เพราะว่าลำพังลมเยอะเนี่ยมันก็จะระเบิดอยู่แล้ว เราใส่ของกดทับไปอีกมันก็ระเบิดครับก็เลยแบบ เติมแบบพอดีพอดีครับไม่ต้องเติมมาก เกียร์ก็นี่ครับเกือบจะถึงดินครับเหลือไม่ถึงคืบเกียร์ลูกหลัง เดี๋ยวมาดูยางฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ไม่แบนเท่าไหร่ แหนบข้างเนี่ย มันล้านะครับตรงเตียงจะยาวกว่าฝั่งนั้น ฝั่งนั้นน่าจะประมาณ4 นิ้วครับ ฝั่งนี้ไม่ต่ำกว่า6 นิ้วครับผม เนี่ยฝั่งนี้น่าจะล้า บารุนพัง
ตอนนี้
ตามเยอะนะ
ประมาณถ่ายถอยจริง
นู้นตุกลับรถอีสู้หนีพัน <laughs> นะ บาท มือโต้เจ้งรูดดิ
จบนะ
ได้ไปเสริมมอง นะมาดูตอนออกตัวครับ เวลาที่ทุกคนรอคอย สักครู่ มาแล้วครับ เกียร์หนึ่งลูกกับเกียร์สองลูกออกตัวครับ เกียร์หนึ่งลูกครับผม มิตซูบิชิปาเจโร่ เกียร์ slow ในตัว คันนี้นี่ ไม่มีกากบาทกลางนะครับคือกากบาทออกจากเกียร์ก็ไปหาเพลาหลังเลย เอ้า ว้าเร่งเหรอ โอ้เร่ง โอ้ โอ้ ไม่สบายเลยดิ ว้า นะ เอาแล้วครับไม่ไหว จมก่อนค่อยดัน
ไปได้ก่อนเรื่องกู รถมากูแต่รถมามือเด็ดรถมาทางจบยึดปึ๊บ เรื่องนี้กองตีนี่
ก็เลย โอ้ โอ้ ตันยกล้อคูบเลย ว้า เร่งเหรอวะ เกียร์ลูกเดียวนะครับนี่ไม่ธรรมดานะ
ได้เลยมากนะ วันนู้นบ้านรุ่นอยู่เต้
เอามาแล้วครับคันเร่งของเรา คือทางถ้าได้วิ่งรอบแรกแล้วอ่ะรอบสองมันจะวิ่งแบบง่ายๆนะครับ โอ้ เนี่ยครับเกียร์สองลูกมันได้เปรียบตรงนี้เลย แต่ยังว่าแหละครับเมื่อกี้เขาเปิดทางออกให้แล้วครับ โอ้โอ้ โอ้โห อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับ